พุทธัสสะบูชา ธัมมัสสะบูชา สังฆัสสะบูชา ก่อนอื่นกระผมหนังประเสริฐ ตะลุงศิลป์และเจ้าคณะ จะขออาราธนาถึงคุณพระศรีรัตนตรัย มีครับคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า ตลอดถึงคุณพระสังฆเจ้า ภูมิสถานศาลเจ้าที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชักชวน ทั่วสากลโลก นมัสการไปยังจุติวิญญาณของหลวงพ่อฮีด วัดนาบุญนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถานที่นี้ ทำความเคารพไปยังคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ ทุกๆ คนทุกๆ ท่าน นมัสการอาจารย์ปืน หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับ พระภิกษุสามเณร ตลอดถึงกรรมการวัด ขอกราบขอบพระคุณไปยังแม่ครัวนะครับ ที่บริการทางด้านอาหารให้ทีมงานจนอิ่มหนำสำราญนะครับ ครับ ผมประเสริฐ ตะลุงศิลป์ ศิลปินเล็กๆ เด็กไชยา ได้มีโอกาสนำศิลปินพื้นบ้านประเภทหนังตะลุงนะครับ มาทำการแสดงที่นี่นะครับ ก็มีเหตุผลอยู่เรื่องเดียวคือผมได้ป่วยนะครับ ปีหนึ่งเต็มๆ ทำอะไรไม่ได้ ปากพูดไม่ได้ ขาเดินไม่ได้ ได้น้องแล้วก็ภรรยาขับรถมาบนกับหลวงพ่อฮีดวัดนาบุญ ว่าถ้าผมอาการดีขึ้นเมื่อไหร่ ผมจะมาเล่นหนังให้สักคืน ก็ปรากฏว่าช่วงเวลาเพียง 1 อาทิตย์ ผมกลับมาพูดได้เป็นปกติ ถึงมันจะไม่ดีเท่าที่ควร แต่ก็เดินได้ปกตินะครับ ปากบิดหายเบี้ยวนิดหน่อยนะครับ ผมก็เลยโทรมาหาพี่หลวงจูดนะครับ ว่าช่วยติดต่อทางวัด ผมมาเล่นหนังให้พี่สักคืน แล้วก็ตอนแรกว่าจะเล่นเดือนพฤศจิกา มันเป็นงานอะไรผมก็จำไม่ได้ ติดช่วงนั้นฝนตกหนัก พี่หลวงก็เลยประสานกับเจ้าอาวาส ท่านว่าไปเล่นงานประจำปี งานทำบุญอุทิศญาติกับหลวงพ่อหีดดีหวา ก็เลื่อนมาเรื่อย จนกระทั่งตกลงวันที่ 14 ผมก็โทรไปหาเพื่อนรักผม คือหนังจรัญ นายลูกหมีว่า ช่วยหาลูกคู่ให้ผมสักคืน ว่าผมติดต่อลูกคู่สี่ห้าชุด ปรากฏว่าช่วง 13 14 15 ยาวไปถึง 19 3 เดือนเมษานี่แน่นแจ๊กๆ ปรากฏว่าทีมงานหนังจรัญเนี่ย ทีมงานของน้องบอยเนี่ยก็ว่างวันที่ 14 พอดี ผมเลยฉุบไปก่อน ฉุบ ใช้คำว่าฉุบ บ้านเราก็เรียกว่าฉุบไปก่อน 14 มาเล่นให้ผม ผมชัดเจนแน่นอน พี่น้องครับ ก็จริงๆ แล้วผมเองนี่ เทือกเถาเหล่ากอ พ่อผมก็น่าจะเป็นคนที่นี่ พ่อผมลูกของปู่เต็น ผมลูกพ่อเสง แม่เขียว พรหมเรือง แม่ผมเป็นคนไชยา พ่อผมน่าจะเป็นคนแถวๆ นี้ ถ้าใครรู้ว่าเป็นคนลูกหลานปู่เต็นแล้วก็ช่วยนั่งแลเป็นเพื่อนกัน แต่ถ้าลุกขึ้นไปบอกกันได้หรือปลอมๆ กัน ผมเองก็ไม่ได้รับปากท่านว่าผมจะเล่นได้สักกี่ชั่วโมง เพราะผมนั่งแทบจะไม่ไหว เจ็บเอวเจ็บหลัง เมื่อยไปหมด ครับ เมื่อมาแล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดมากครับ เล่าไปก็เสียเวลาเปล่านะครับ มาเล่นหนัง มาเล่นหนังกันดีหวา สำหรับจินตนิยายเรื่องนี้ที่เล่าสู่กันฟังให้พี่น้องได้รับรู้รับฟังรับชมนะครับ เป็นนิยายเรื่องสุดท้ายของอาจารย์สุรเชษฐ์ บันเทิงศิลป์ ตะลุง ตชด. จะทุ่งสูงนครศรีธรรมราช ท่านเล่นครั้งสุดท้ายที่อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตอนนั้นผมไปแล แกว่าเรื่องนี้มึงเอาไปเล่นซะ เป็นเรื่องสุดท้ายของกูแล้ว กูกะว่า แกได้เล่นครั้งเดียวเลย หลังจากนั้นแกก็ป่วยจนกระทั่งสิ้นชีวิต ผมกะเนี้ยเอาเรื่องนั้นจำมาแล้วก็มาเล่น ทีนี้เป็นครั้งแรก ถ้าหากเล่นดี พี่น้องลูกหลานปู่เต็นก็จะยอกันว่า เออ ไอ้เสริฐมันเล่นดีเว้ย แต่ถ้าเล่นผิดพลาดประการใดก็ช่วยนินทากันว่าเสริฐมันเล่นพอแค่ได้ เอาเลยครับพี่น้องครับ ไม่เกินการเสียเวลา 300 นาทีต่อจากนี้ไป พบและสัมผัสสารนิยาย และเชิญชวนจูงมือผู้อันสูงเกียรติของทุกท่าน ทั้งคนเมาและก็คนไม่เมา และคนกำลังที่เมา มาชมหนังพร้อมๆ กันครับ ในนิยายที่มีชื่อเรื่องเรียกว่า ปัญหาสวรรค์ครับ ติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ โอ้ ว่าโอ้ โอ้ โอ้ โอ้รักหรือโอ้งาม เจ้าพระคุณเอ๋ย กล่าวสุนทรและกลอนหนังครั้งกำเนิดมาฟังเสิร์ชไชยา ประเสริฐ ตะลุงศิลป์ เล่าครั้งก่อนเมื่อศรีวิชัยนี้เป็นธานินทร์ได้ก่อเกิดศิลป์เอาไว้ ให้ลูกชาวใต้ได้สืบมา มีหลักฐานมองเห็นดูเด่นชัด สถาปัตย์มีไว้ ให้เราชาวใต้ได้ศึกษา เช่นพระธาตุลือเลื่องและที่เมืองไชยา ที่เวียงสานครมี ยุคพระธาตุศรีวิชัย สทิงพลาสงขลา ยะลามี ปัตตานีเราสืบทอดมาตลอดสมัย ครั้งพระเจ้ากรุงไศเลนทร์ได้เข้าครองศรีวิชัยเลิศวิไลเรืองล้ำ ยุคนั้นท่านได้นำพา ก่อเกิดเป็นวรรณกรรมนำมาเล่นทำเป็นความสนุกยุคนั้น ให้เราชาวใต้ได้หรรษา จากอินเดียมายังศรีลังกา จากชวามาศรีวิชัย เข้ามาในแหลมทอง คือหนังตะลุงมุงหมายที่เราได้สืบทอด เราตลอดชาวใต้รับมาไว้เป็นเจ้าของ ถือกำเนิดหนังตะลุงที่เราได้มุ่งมอง คือตาหนักทองก้อนทอง ที่หนังต้องบูชา จากอดีตถึงปัจจุบันนานเหลือทน เราสร้างนิพนธ์เป็นนิทาน เล่าสืบมานานนักหนา นั่นคือต้นหนังกำเนิด นี่คือเสิร์ชไชยา จะกล่าวสารานิทาน โอมาบริการกับแฟนๆ จะกล่าวสาระนิทาน มาบริการกับแฟนๆ